เรา อันนี้คือกุ้งที่แกะเปลือกแล้วนะ
ฮัลโหลค่ะ Good morning ในตอนตอนเที่ยงหกนาทีกำลังแบบว่าจะกินข้าว แล้วก็ดูคลิปการกินไปด้วยนะคะ คือเราไม่ได้กินอร่อยเหมือนเขาไง
เครื่องก็แน่นเหมือนกัน
เออ แต่ว่าเราก็มีน้ำพริกตามแบบฉบับของเราเนาะ ก็จะมีผักเนาะ เป็น เป็นตะกร้าเลยนะ นี่ตะกร้าผักนะจ๊ะ ตะกร้าผัก ถั่วเอย ใบบัวบกเอย ซัมติง มะคงมะเขืออะไรอย่างนี้เอย
นี่เธอไข่ปูกับหอยนางรมเขามาแบบนี้เลย
แล้วก็
จัดเต็มมาก คือมองไปทางไหนก็มีแต่พริกแล้วดูกุ้งเขาให้มาตัวใหญ่ๆใสๆแบบนี้เลย
ตื่นมาก็คือไม่เห็นแม่แหละแม่ไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็
นี่ราดน้ำยำลงไป
กากหมูเจียว ว้าย เลิศเลิศ แล้วก็อืม
ตีนไก่คือเปื่อยมากเธอดู
น้ำพริกปลาทูแห้งๆ แล้วก็มีปลาสลิดบางบ่อหนึ่งตัวตายอยู่ตรงนี้นะคะอืม
ดูเทียบกับมือเรา อันนี้คือกุ้งที่แกะเปลือกแล้วนะ
ก็ คือเขากินแบบ ดูนั่งดูคลิปอะทุกคนเขากินแบบ คือเมนูอาหารเขามันน่ากิน แล้วก็เราไม่มีโอกาสได้กินแบบเขาไง เราอ่ะ เราก็สมมุติว่าเรากินเหมือนเขา แล้วก็เปิดดูเขากิน แล้วก็สมมุติว่าเรากินตัวนี้ที่อยู่ในนี้ เออ ตื่นมาก็คือเที่ยงแล้ว ก็ตื่นมาก็ต้องกินเนาะ ชีวิตเราอยู่ได้เพราะการกิน เดี๋ยวกินเสร็จประมาณสักห้าโมงเย็น ก็อาบน้ำไปทำงาน เข้ากะกลางคืน อื้อหือสภาพหน้าหัวเหอ ชุดนงชุดนอน นะ มาหมด อือหือก็ ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ ทำงานแบบ ยาวๆ หยุดแค่อาทิตย์ละวัน ก็คิดว่าเดือนนี้จะ จะไม่ใช้พักร้อน จะไม่ใช้วันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรทั้งสิ้น เนาะ ก็ทำงานยาวๆ อื้อหือ อร่อย อืม แม่ทำอร่อย อืม อืม น้ำพริกปลาทูแม่ฉันก็ทำอร่อยนะ แต่ว่ารสชาติไม่เหมือนกันเลยสักรอบ อืม ตอนแรกตื่นมา ฉันว่าฉันอะอยากกินก๋วยเตี๋ยว ทีนี้ คือฉันแพลนไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเรื่องก๋วยเตี๋ยวอะ แต่ว่าตื่นสายเกิน ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆอะ คุณลุงแกก็ไปแล้ว ตื่นมาแม่ก็ไม่อยู่บ้านแล้ว ชีวิต อือหือ แก ชีวิตคนโสดไม่มีอะไรหรอก อืม แกก็คิดดูว่า ฉันแพลนการกินการใช้ชีวิตแบบวันต่อวัน เออ แต่แบบนี้มันก็มีความสุขดีนะเว้ย ไม่ได้มีเงินมาก แต่ก็พอมีเงินที่จะเลี้ยงตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วตอนนี้มัน มันดีแบบนี้มันก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ กินข้าว น้ำพริกผัก โคตรฟินเลย แกเอ้ย แกเอ้ย แต่หมา หมาฉันนะ ลูกชายฉันเนี่ย กินไก่ กินไส้กรอกเงี้ย คนอดได้แต่หมาห้ามอด สโลแกน อืม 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 เดี๋ยวหน้าฉัน ฉัน enjoy มาก ข้าวน้ำพริกผัก ฉันมีความสุขมาก อื้อหือ อร่อยอ่ะเนี่ย อืม แม่ใส่รสดีเยอะ แล้วอร่อย อืม เอาจริงชีวิตก็มีแค่นี้เนาะ บางทีเวลาเราดูคลิปของใครเยอะๆอ่ะ เขาไปกินแซลมอน เขาไปกินอันนั้นนี้ดีๆอ่ะ เราก็อยากกินเหมือนเขานะ แต่แบบณตอนเนี้ย เงินเรามันยังไม่ถึงแบบนั้นไง อืม เงินเรามันยังได้แค่นี้ไง อืม แล้วมันก็เป็นความสุข อืม พี่น้องเอ้ย อืม โอ้ย อร่อยมาก อืม เปิดพัดลมนั่งกินข้าว อืม ชีวิตที่ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ไม่ต้องใช้ชีวิตตามใคร ใช้ชีวิตให้เป็นแบบเรานี่แหละเนาะ ตั้งแต่อายุมากขึ้น ตัดคนออกจากชีวิตเยอะขึ้น อืม มันทำให้แบบใช้ชีวิตง่ายขึ้น ไม่ต้องใช้ชีวิตตามใคร ไม่ต้องใช้ชีวิตว่าใครจะมองเรายังไง เออ ตอนนี้แฮปปี้มากเลยอะ แต่สิ่งเดียวที่ตอนที่ตอนนี้อยากอยากได้นะ อยากมีตังค์เยอะๆ ใครบอกว่าเงินไม่สำคัญในชีวิตนะ ไม่ใช่ เงินสำคัญมากในชีวิต ชีวิตคุณจะมีความสุขขึ้นเยอะ ถ้าคุณมีเงินมากพอในกระเป๋า และมีความสุขมากกว่านี้ถ้าคุณ manage เงินได้ แต่ณตอนนี้ เราก็มีแค่นี้ ก็โอเค ก็ happy ณตอนนี้กินข้าว น้ำพริก ผัก กากหมู อืม เนี่ย แล้วก็นั่งคุยคนเดียว เลิศ ทำงานชีวิตวนลูป เออ กลับมาวนลูปเป็นพนักงานประจำ จากเป็นแม่ค้า เฮ้ย โอเค มีความสุขดี อืม อือหือ อือหือ อร่อยอ่ะ อื้อหือ ไม่ได้ถั่วเนาะแบบบก อยู่บ้านเอิญพักหนอก แต่ว่ามันจะเป็นแบบอันเล็กอะ แบบที่มันขึ้นกับดินอะ แต่อยู่นี่มันจะเป็นแบบอันใหญ่ อืม หนอ อือหือ อื้อหือ อร่อย มากเลย อร่อย อืม อื้อหือ ชีวิตตอนนี้มีความสุขมาก ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ คิดแค่ทำงาน หาเงิน เลี้ยงตัวเอง เลี้ยงแม่ เลี้ยงหมา ใช้ชีวิตเป็นวัน ไม่คาดหวังกับอะไร ไม่คาดหวังว่าจะต้องมีเงินเก็บ ไม่คาดหวังว่าจะจะต้องเจอ เนื้อคู่แล้ว เออ ไม่คาดหวัง แต่ว่า ก็นั่นแหละ ก็ดี ก็ดีอ่ะ อืม ก็ดี ก็เหมือนชีวิตเปลี่ยนในวัยสามสิบ เออ แต่ก็โอเคนะ ถ้ามันเปลี่ยนแล้วมันก็โอเคแบบนี้แหละ แล้วก็ วนลูปทำงาน เก้าชั่วโมงอยู่ที่ทำงาน กว่าจะกลับถึงบ้าน หมดเวลาชีวิตพอดี มันก็วนลูปในการทำงานอยู่แบบเนี้ย ก็เลยไม่ค่อยได้เจอใคร ก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเพื่อนก็เพื่อนที่ทำงาน เออ ก็พยายามหางานเสริมที่มันจะทำให้ ให้ ให้มันสร้างรายได้มากขึ้น เพื่อที่เราจะได้อยู่บ้านมากขึ้น เพราะว่าฉันเป็น introvert ฉันก็มีความรู้สึกว่าการอยู่บ้านคือ คืออะไรที่มันแฮปปี้ที่สุดสำหรับฉันละ เพราะบางทีการที่ฉันต้องมานั่งเจอคนเยอะๆ ปั้นหน้ายิ้มอะไรอย่างเงี้ย บางทีบาง บางสถานการณ์มันก็ไม่ใช่ตัวตนของฉันไง แต่ว่า ก็ได้อ่ะ อืม ก็ได้ เพราะว่ามันความจำเป็นเนาะ เราต้องทำงาน เออ นั่งคุยคนเดียวมา สิบกว่านาทีแล้วเนี่ย แต่ก็ โอเคแหละ คงไม่มีเพื่อน ได้แค่นี้ก็โอเค เหงาเหงา เออ ใครที่เป็นเหมือนสิริอยู่นะ ลองเม้นแสดงความคิดเห็นกันมาดูว่า ชีวิตมีความสุขไหม ที่เป็นแบบเนี้ย อืม มีแค่นี้ก็เป็นแบบนี้ อนาคตมีมากก็อาจจะเป็นอีกแบบนึง หรือไม่มีเลยก็อาจจะเป็นอีกแบบนึง แต่ณตอนนี้ก็โอเค ก็ดูแลตัวเองได้ดี ในระดับหนึ่ง เออ แค่นี้ เนาะ หมดแหละข้าว อิ่มแล้วด้วย แต่อร่อยนะ จริง อย่าว่าไปแม่ทำกับข้าวไม่อร่อย แต่บางทีมันก็ ก็กินได้แหละ เพราะว่าชินในความไม่อร่อยของเขา โอเค คุยคนเดียว สิบกว่านาที บ้าไปแล้ว อืม ก็โอเคแหละ บาย ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกวัน Have a nice day ค่ะ